เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้อยู่กับผมโบ๊ทอยู่กับแซมแล้วก็อยู่กับบอลนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Mini World วันนี้เรามาเล่น Mini World กันนะครับผม Mini World นี่นะเป็น
เออ
map อะคือแบบเฮ้ยผมเพิ่งเล่นนะผมเพิ่งเล่นกับบอลเลย Mini World แล้วแบบเชี่ยเพิ่งเล่นกับบอลจะอินเลยนะครับแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแม่งมีแบบนี้ด้วยว่ะแบบพวก parkour นะครับ
อืม
มินิเกม
ก็คืออันนี้มินิเกมนะแซมมินิเกมนี้ก็คือเล่นง่ายครับคือกระโดดยังไงก็ได้ให้ผ่านแล้วก็จะไปตีบอสข้างหน้าเดี๋ยวเขาจะมีเขียนในรายละเอียดนี้กดเลยมาแล้วครับผม
ปาโกโลโล จริงเหรอ อ่า โอเคเอามาแล้วว่ะ
มาพี่ได้สีแล้ววะพี่ได้อุ้ยพี่สีแดงสุดยอด
ปึ๊บเราต้องคลิกขวาที่จุดเกิดด้วยนะ
อันนี้คือจุดเกิดนะแซมก็คือ parkour คือข้างหน้าคือถ้าใคร อ่ะไปใครไปถึงอันนี้ก่อนเว้ยใครไปถึงเส้นชัยก่อนก็คือจะสามารถได้ตีบอสได้ง่ายใครถึงเส้นชัยก่อนใครถึงเส้นชัยก่อนก็คือที่หนึ่งแหละแซมจบ
ล่วง อุ้ยล่วง
เดี๋ยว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  ต้องกดไงอ่ะ
กระโดดไงกระโดดไง
ไปนู่นกันแล้วเหรอ
กดเกิดกดเกิดใหม่กดคลิกขวาพี่คลิกขวาที่จุดเกิดอ่ะ
นี่ไงที่ว่าที่คือการมันคือ checkpoint
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ โอเค
ผมลงที่หนึ่งครับผมลงที่หนึ่งครับผมบอกเลย
อุ้ยอุ้ยว่ะ
เรียบร้อยผมผ่านแล้วไปแล้วฮะ
เอาค้างค้าง ไม่ไวจังอะ
เขาบอกด่านต่อไปหาทางออกให้เจอมีประตูอยู่3แต่จะมีเพียงหนึ่งประตูที่คุณจะผ่านได้
อืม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 
และระวังวิ่งโดนไล่จับระวังผีออกวิ่งไล่จับมีผีด้วยว่ะ
ฮะผีวิ่งไล่จับไหน
ผีด้วยวะ
นี่ไงอ๋อเอ้ยเจอผีเจอผีผมเจอผี
มีผีด้วยเหรอ โอ้ยยังไม่ผ่านเลยว่ะพี่
ชิบหาย
เสียงเกมแม่งโคตรดังเบาหน่อยเบาหน่อย
ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ
ยังไม่ผ่านเลยว่ะชิบหายละ
มันไปเฮ้ยผมหลงกับพี่ชาย
เฮ้ยประตูอยู่ไหนวะ
ยังไม่ผ่านเลยว่ะ
เฮ้ยผีเฮ้ยพี่บุ๊ทไปดู
พี่ไปไงเนี่ย
ไปดิพี่
โอ้ยยังไม่ผ่านเลยเนี่ย
พี่บุ๊ทโดนผี
หาประตู เพียงหนึ่งเดียวแซมสู้ๆแซม ประตูนี้ไม่สามารถไปได้
โอ้ยยังไม่ผ่านเลย อ้าว
ประตูนี้ปะวะ
มาแล้วว่ะ
ไอ้ประตูนี้ก็ไม่ใช่
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยผมมาแล้วแล้วไงต่อ
ไปแล้วไปเอ้าไม่เห็นเข้าได้เอ้า
<coughs> เขาบอกมีเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถเข้าได้
จริงเหรอ
ประตูนี้เข้าไม่ได้
ไหนวะไหนวะ
อย่างเดียวเลยเหรอ
ประตู
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
ผมเข้ามาแล้วประตูตามสีพี่
เออว่ะสีใครสีมันว่ะ
เฮ้ย
ผมสีแดงครับ
เฮ้ยทำไมไปกันไวจังอะ
รีบไงรีบ มันต้องแข่งกันไง
รอด้วยดิรอด้วยดิรอด้วย
กดที่บันไดเพื่อ รับหมักฝรั่ง
ปึ๊บ ผมผ่านละ
เฮ้ยกดที่บันไดเพื่อรับหมักฝรั่ง
โอ้จะตาย อันนี้เรา
อะทำไงต่อ
พี่ต้องเข้าไปพี่
อุ้ยผมเช็คแล้ว
มันไม่เข้าอะ
พี่ถ้าเข้าประตูนะไม่ได้ก็คือประตูอื่นพี่
นี่อะไรครับอ๋อบล็อกนี่แซมที่โหลชัวร์เลยวะ
The Team อ๋อ ใช่
เพราะเราเพิ่งเคยเล่นไงเราไม่ได้ค่อยศึกษาอะไรหน่อย
อ้าว สีน้ำเงินเหรอ
เดี๋ยวหลังแซมอาจจะเก่งกว่าพวกเราก็ได้นะพี่ว่าเพราะเราก็
นี่คืออะไรเนี่ย
ใช่
เพราะแซมมัน
กดที่บันไดเพื่อรับหมากฝรั่ง
ไม่ได้มีเวอร์อยู่แล้ว ท่านผู้ชมผมต้องที่หนึ่งว่ะไม่ได้ว่ะผมจะให้เสียชื่อไม่ได้ว่ะผมจะให้เสียชื่อไม่ได้ว่ะ เด็กไมครับเก่า ระวังบล็อกกันด้วยล่ะจะมีบล็อกเป็นสีฟ้าโอ้โหก็คือบล็อกสีฟ้าอ๋อบล็อกสีฟ้าผ่านไม่ได้
มาแล้ว แต่ผมผ่านมาแล้วพี่
บอลไม่อ่านเลยเหรอบอล
ฮะ
ไม่อ่านอะไรเลยเหรอ
อ่านแล้วพี่ผมอ่านไวมาก
อ่านไม่บอกคอนโดเลยเหรอ
อ่านไวมากพี่
นี่ไงอ๋อนี่ไง
อ๋ออ่าน เขาใจคนเดียวพอ โอ้
อือฮะ
26 นาทีฮะโอเคถึงด่านนี้ต่อไปแล้วฮะ
ไปไงวะ ต่อ
อือฮะ
อะไรวะ
เฮ้ยถ้าโดนแล้วมันจะเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหมักฝรั่ง
ค่าต่อไป
อื้อฮือร่วง
แนะนำให้ก
ผมว่ามันน่าจะลอยแน่เลยถ้าโดน
ดย่อและอย่าหันจอขึ้นโทรศัพท์จะเล่นง่ายบนคอมนิ้วกด
อื้อฮือ
ค้างเลย
ไปนู่นกันแล้วอะ ไปอย่างไกลเลย
โอเคด่านนี้เหมือนไอ้บอลมันอ่านให้แล้วเมื่อกี้
เขาบอกว่าอย่าเราอย่าหันจอขึ้นไป
เฮ้ยโอ้โห ห้าผ่านขึ้นด้วยเหรอ
ไอชิบหายมีมันมีลาวามันมีลาวาโอ้ย มันมีลาวามีลาวา โอ้ยจะตาย
เฮ้ยกูตกอัดกัน
เฮ้ยกูเห็นคนล่วง
โอ้ไอ้ห่า
เห็นคนล่วงเห็นคนล่วง
เออ
ไม่นานพี่ตายอยู่ด่านเจ็ดกระดานแล้วเนี่ย กับบอลเนี่ยด่าน
อ้าวเหรอ
ด่านเจ็ดอย่างยาก เฮ้ยโอ้โห บอลผ่านแล้วเหรอบอลดันเป็นแล้วว่ะผู้ชมเกลียดอะ
เฮ้ยผ่านแล้ว ใช่เกลียดเกลียดมากเลย
แอบไปเล่นมานี่หว่า
เกลียดมากเลยแต่ไม่รู้มันเล่นไงเอ้ามันไปทางไหนเนี่ย
เล่นมา นี่เอาไงเนี่ย
โอ้ผมตกอีกแล้วครับ
5 minutes later.
ระวังหัวลงพื้นนะถือว่า
เฮ้ย แซม ต้องเอาหน้าชิดแล้วหันซ้ายหันขวาไว้แซม
เตือนแล้ว คืออะไรวะ
แล้วค่อยๆไต่ไปทีละแบบ ทีละตัว
นะครับพวกไก่ทั้งหลายเรารอเธออยู่
เฮ้ยมันดูถูกรอแซม
ตรง
ผมเป็นปลา
ไม่ได้แล้วเปล่าพี่
ผมเป็นปลา ปลาตัวนี้มีชื่อว่าฟิต
มันจะเล่นมันจะเล่นนี่หว่า
ฟิต ปลาตัวนี้มีชื่อว่าฟิต
มันจะเล่น pit stop ป่ะ
แต่นามสกุลมันชื่อส
แซม
มีสต็อปอีกแล้วเหรอ
ต็อป มันชื่อฟิต นามสกุลมันสต็อป
แต่ผมจะแบบเอาให้แบบหน้าติดนี่เลยแล้วผมไปสไลด์แหมสไลด์ไปอย่างงี้ครับ
มาเลยครับทุกคน
ได้เหรอ
เราจะไม่ให้นี่หลุด ดูกันจะผ่านไหม
โอ้
โอ๊ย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 
แซมได้ผลแซม
ตาย
เอาช่องแรกแซมเห็นไหมตอนแซมลงอ่ะ
อันนี้ทำอะไรวะ
ตอนแซมลงตรงบันไดอ่ะแซมเห็นไหม
อืม
แซมเอาแบบหน้าตัวเองแบบ ชิดไอ้นี่ไปเลยชิดแบบชิดบนเพดานอ่ะมันจะให้ชิดบนเพดานเว้ย
โอ๊ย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 
พี่รู้ trick แล้วพี่รู้ trick แล้วง่ายมากง่ายมาก
เห็น
อ้าวอ้าวอ้าวลงบันไดมาเฉยเหรอ
เนี่ยแซมดูดิ เนี่ยแซมดูดิแซม สังเกตดูดีว่าตรงขึ้นอ่ะมันจะมีไอ้แดงๆอยู่ให้เราเห็นไหม
ฮะ ไม่ทันมันมีอะไรนะพี่
ง่ายมาก ไอ้สีลงไปอะแซมเห็นไหมแซมจะมีมันจะมีตรงข้างๆบันไดตอนที่เราลงอ่ะนั่นเอาหัวชนกำแพงแล้วก็ค่อยไต่ซ้ายไปเลย
ผมรอพี่อยู่นะ
ยังไงวะ
ผมรอพี่อยู่นะเร็วๆ
หัวชนกำแพงแล้วก็ไต่ซ้าย
แล้วก็ถลาย
คือยังไงวะ
ถลายขึ้นไปเลย
ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่เฮ้ยมันใต้ดินนะครับมันโดนใต้ดินนะครับดียัง
อ่ะดีละดีละ มา
เออ
ไปง่ายไปง่ายขึ้นไหม
ไม่เหมือนเดิม
อ่ะ
ไปเลย
ดูน้ำใจนักกีฬาน้ำใจนักกีฬา
ไม่รอด่านนี้รอด่านนี้ไงก็โซ่ก็รอเล่นๆแบบเราลองก็ได้รอแซมก็ได้ โอเคเพื่อนครับเดี๋ยวเรารอแซมก่อนนะครับ ต้องเป็นนักกีฬา
เฮ้ยพี่โบ๊ทไม่ พี่โบ๊ทไม่กด save
เอา เชี่ย
อ้าว
บอลดู ดู เดือดนี่แกพี่เล่นไงเมื่อกี้พี่แบบต่อให้พี่แบบแกล้งเล่นแล้วกันคือแบบดูดิจะแบบบอลจะแบบไอ้นี่พี่ได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยแบบ พี่ก็ดูว่าแบบบอลดูถูกพี่อยู่ นี่เห็นปะพี่เห็นปะแค่พูดเด็กก็ผ่านแล้ว
เออ
มึงดูดิคนเก่งอ่ะชอบครับ
โอ้
นั่นแหละพี่ลองวิ่งไปดิพี่ลองวิ่งไปดิวิ่งโชว์ดิ
ได้ดิ ดู
เออ
เปิด God Mode ทุบ map ดีไหม
ดูดิครับ
ปึ๊บเรียบร้อยยังไม่เซฟ
ใช่เหรอ
<chuckles> เออ
ด่านนี้บอกว่าด่านง่ายๆเอาไว้ทายเอาไว้คลายคนหัวร้อนนั้นพี่ไปก่อนนะแซมพี่กับบอลแข่งกันแล้วกัน
เออมาดิคนนี้เก่ง
มันบอกว่าด่านง่ายๆ
ไอสัตว์เอ้ย
เป็นไงล่ะฟิชบ๊อบ
มันไปไงวะ
ไปแล้วกัน เป็นลิงขึ้นบันไดผมมองแป๊บ เราต้องฉลาดเราต้องฉลาดกว่าคนอื่น
เนี่ยห่วงวิชานะคนเนี้ยไม่บอกน้อง
บอกก็ได้ก็เหน็บข้างๆไงแล้วก็ค่อยเปิดไปเหน็บข้างๆโอ้โหที่รู้งี้แล้วแบบบอกผมวิชาเพื่อนคิดดูดิครับ
เออไอบอลรู้แล้ว เฮ้ยจุ๊บ ใครวะพี่
มึงอ่ะบอกกูห่วงวิชามึงดูเลยครับ
เฮ้ย โอ้โหเกินไปแม่งไม่ไหวเลย
เฮ้ยไม่ไหวไร แบบแซมหัวร้อนว่ะ แซมมันคือพี่ว่าเราตั้งชื่อว่าแบบหัวร้อนแล้วกันเนี่ย
ไปแบบรวดเร็ว เออ
แบบอะไรเขาหัวร้อนเลย เอ้ยโอ้ผมแบบผมผ่านแล้วครับ
มาแล้วจ้าไอบอลตามตูดมาติด
จะตายทำไมล่ะโอ้
เฮ้ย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 ทำไมมันเป็น F5 เฉย อันนี้อะไร อันนี้อะไรวะ ทำไมมองไม่เห็น เป็นลิงแล้วขึ้นไปเลย ทำไมเป็นลิงไงวะ
ก็เป็น ก็เป็นลิงไงเป็นลิงแบบว่าให้ปีนอ่ะบอลไปไงก็ได้ให้ปีนขึ้นไปข้างบนได้อ่ะ นั่นแหละ
แล้วทำไมมันเป็นมุมมองบุคคลที่สามวะเนี่ย
ก็ปรับดิ F5 ปรับ
มันเป็นเสียงไก่ให้ผมวะพี่
<sighs> บอลให้พี่รอวะครับพี่รอบอลแล้วกันรอน้องหน่อยเหมือนที่น้องรอพี่
อ่า
แซมใจเย็นแซม
<chuckles>
ให้พี่บอกทิกป่ะ บอลก็คือ
เงี้ย
ครับ
ข้างๆข้างๆบอลข้างๆ
กำลังไป
เออ
แบบข้างๆเรื่อยๆแบบไม่ค่อยรีบพอมันโดดปั๊บเป็นไก่ปั๊บใช่ป่ะบอลก็รอเนี่ยไม่รอค่อยๆกระโดดให้ไอตัวนั้นมันอ้าแล้วก็ไปยืนอยู่ข้างๆที่ตัวที่มันอ้าแล้วค่อยโดดไปอะไรอื่นต่อ
เออ
แล้วก็โดนเหยียบไม่เป็นไรโดนเหยียบไม่เป็นไร แล้วก็ไปข้างๆอ่ะโดนทีนึงโดนทีนึงเบาๆไม่โดดเบาๆให้แบบ ไปขอบๆแบบบอลไปขอบไอ้สี่เหลี่ยมอ่ะ พี่แนะนำอันเดินฝั่งซ้ายสุดง่ายสุดบอลฝั่งขวาฝั่งขวาง่ายสุด มันทีพีเป็นไมค์ครับได้ปะไม่ได้เนาะ
<laughs>
ได้เล่นลิ้นในเวน
กดอะไรนะในด่านแปดเนี่ย
ฮะ
เออเอ้ยพี่มาแล้วแปดแล้วเหรอ
กดชิปกดชิป บอกดิบอกแซมดิ
กดชิปกดชิปแล้วก็ ถ้าขาถึงพื้นแล้วอะกดชิปเลยพี่
บอลเอาเมาส์ออกเลยวะ
ชิบหาย
โอ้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  โอ้โหเป็นหลายอย่างมาก
ชนะเลยแล้วกันเบื่อเด็กเล่นลิ้น ผมเบื่อเด็กโอ๊ยเกิดทีไม่ได้ ผมเบื่อบอลเล่นลิ้นนะครับคือแบบ
ใช่เหรอผมเหรอ
ผมอุตส่าห์แนะนำผมอุตส่าห์แนะนำมันบอกว่าทีหลังก็ไม่ต้องบอกผมไม่บอกมันละ
อ้าย ขอบคุณครับที่หลังไม่ต้อง
ได้ดีได้ดี
อืม
ได้ดีผมขอที่หนึ่งแล้วกัน ผมขอที่หนึ่งแล้วกัน
โอ๊ยกระตุก
เฮ้ย
เกมจบหมดเวลา
ผมชนะ ก็เก่งกว่าครับขอบคุณที่รอแต่พี่ก็บอกน้องอะครับก็เหมือนไม่เหมือนน้องไม่บอกอะไรอะรอกินตั้ง5 ห้องโหกินไปเป็น10 นาทีอะแล้วแซมนะ
อืม
มีคนไม่บอกทีอะครับผมก็อย่าลืมไปกดเราจบคลิปนี้ดีกว่าครับก็อย่าลืมไปกดไลค์
อืม
subscribe นะครับผมติดตามช่องใหม่ๆของพวกเรานะครับก็อย่าลืมติดตามช่องแซมช่องบอลด้วยนะครับอยู่ใต้ description นะครับผมถือว่า part นี้ผมชนะแล้วกันผมไม่ได้โกงนะครับผมก็รอบอลนะครับ
โอ้โห